อ้าว นั่นก็พี่เหรอลูก โอ้ยไม่ใช่พี่นะ นี่เรียกน้า เอ้า นอนกับคุณน้า หนูเหมือนกันกับคุณน้าเลย คุณแม่กับคุณน้าเนี่ยเป็นพี่กับน้องกัน ครอบครัวเดียวกัน คุณน้าได้อายุ4 เดือนแล้ว แต่คุณแม่ท้องไหนก็ได้ก็ไม่มีหนู นี่ ขาเหมือนคุณน้าเลยดูสิ ขาเหมือนคุณน้าเลย ใส่ถุงเท้าเหมือนกันเลยค่ะ พ่อเขาก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษอีกนะ ตัวคุณน้าเขาเนี่ยได้แม่ดูสิครับ เนี่ย จะเป็นเท้าสีชมพูหมดนะ อันนั้นยังเป็นไอถุงขาสีขาวแต่เท้ายังมีปนดำนิดนึง เป็นลายนิดนึงนะ แต่ตัวนี้สวยนี่ตัวนี้สวย นี่คุณน้านี่สวย ไหนละห้องสนั่นหวั่นไหวอยู่พุ่นนะ สวนสัตว์นะนี่ไม่ใช่บ้านเลย เป็นสวนสัตว์แล้วนี่ เป็นฟาร์มเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไปหมดแล้ว ใช่ไหมลูก เก่งจังเลยนอนกับคุณน้าก็ได้เลยดูสิ นี่ดูสิเท้าเขานี่เห็นไหม นี่จะเป็นจุดดำหน่อยนึง แต่ถุงเท้าสีขาว แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะ เท้าสีชมพูหมดเลย น่ารัก น่ารัก แต่ละตัวมีความพิเศษเป็นของตัวเอง อ้าว แม่ลืมเห็นคุณแม่ ไหนคุณแม่ที่ นี่ไง คุณแม่นั่งอยู่บนเก้าอี้ นี่ไงคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรคะคุณแม่ ไม่มานั่งกับลูกเหรอ หืม ไอตัวนั้นน่ะเท้าสีไอสีม่วง สีเปลือกมังคุดสวยตัวนั้นน่ะ ตัวเถา มีความสวยความพิเศษต่างกันนะ ให้แม่จุ๊บเท้าสินะ โอ้ แม่จุ๊บเท้าสิ หนูยังไปถ่ายไม่เป็น หนูไม่สกปรก หนูยังไม่สกปรก อีกสักหน่อยหนูถึงจะสกปรก